เบนเฮาเอาเบน เอา เบนเฮา ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับอืมเบนเฮาเอาเบน โอ้โหพี่เดือนก็มี พี่เดือนไม่ได้เชิงกลัวนะครับเชิงวิ่งใส่อย่างเดียวนะครับ วิดีโอนี้เป็นคลิปวันขึ้นปีใหม่นะครับผมที่เขาจุดพลุกันนะครับเหตุผลที่ผมต้องเรียกแม่แป้งเสียงดังเพราะจะได้ทำให้เขารู้นะครับว่าเราอยู่ตรงนี้นะครับผม เดือน เป็น เบนเอา เบน
ถ่ายแล้วนะ ต้องลุยใหม่ ต้องตัดไม้อีกใช่ไหม
เก่งเก่งลูกเก่ง วางลูกวาง วางลูกวาง แป้ง ก็รู้อยู่ทาง ไม่ได้มีประโยชน์เลย หมดแล้วหมดแล้ว นะ สั่นใหญ่เลย สั่น แม่ ย่ามา เงียบแล้วเงียบแล้วเงียบแล้วลูกเงียบแล้วลูก เงียบแล้วเงียบแล้วเงียบแล้วไม่มีใครจุดแล้ว เตะมันไปเลยพี่เดือน พี่เดือนเตะมันไปเลยลูก ปีใหม่แล้วลูกปีใหม่แล้ว เงียบแล้วลูก
สวัสดีปีใหม่นะคะ ขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ
ไม่ดังแล้วไม่ดังแล้วไม่ดังแล้วเงียบแล้วเงียบแล้ว เงียบแล้วหมายถึง
เริ่มเงียบแล้วนะครับตอนนี้นะครับ
เก่งจังเลย
เจ้ามานี่เร็ว
ยัง
เจ้า
เจ้าเก่งจังเลย
เจ้ามานี่เร็ว โอ้ ก็ น้องเขาก็ยังตกใจอยู่นะครับเสียงพลุก็ไม่ดังมากนะครับไม่มีจุดใกล้ๆบ้านนะครับแต่มันก็มาตามลมนะครับเสียง
ไอ้ปิดไฟ
ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับอืมเบนเฮาเอาเบน เอา นี่นะครับ ตกใจนิดนึงนะครับ เราก็คอยอยู่ข้างๆเขาก็เรียกเขานะครับ
ขอให้มีแต่โชคดี มีแต่โชคดีรับปีใหม่
มีตกใจบ้างนะครับผม
แข็งแรงนะ ขอให้มีเป็นเจ้าแข็งแรงนะ
แข็งแรงกันทุกค
โชคดีรับปีใหม่นะไม่แป้ง
น
Happy New Year นะครับแม่แม่ครับ เจ้ามานี่เร็ว เร็วเร็วเร็ว
เก่งเก่งเก่งจังเลยเจ้าเก่งจังเลย
เจ้าเจอปีใหม่ครั้งแรก
เจ้าเก่งจังเลยเนาะเขาทำอะไรกันเนาะ
เป็นปีแรกนะครับที่น้องจันเจ้า เป็นครั้งแรกนะครับที่น้องจันเจ้าได้ยินเสียงพลุดังๆนะครับ แต่ก็โอเคนะครับก็มีตกใจตามแม่แป้งบ้างนะครับ แต่ก็นิ่งนะครับนิ่งนิ่งนิ่งกว่าแม่แป้งอยู่นะครับแม่แป้งแกกลัวพลุอยู่แล้วนะครับ แม่แป้งกับพี่เดือนจะกลัวพลุนะครับ น้องจันเจ้ารู้สึกว่าจะนิ่งนะครับเพราะว่าง่วงนะไม่ยอมนอนแม่ไม่นอนก็ไม่นอน
เหลาเหลามานี่ลูกเหลาเหลา
โอ้ยเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวสักพักนะครับเสียงพลุหมดก็จะปิดไฟให้นอนแล้วนะครับเพราะว่าเขาเปิดไฟรอเฝ้านะครับเผื่อมีอะไรนะครับ เบนเฮาเอาเบน เอา เบนเฮา
อืม
นี่นะครับ
ไม่ต้องกลัวลูกไม่ต้องกลัวนะ
ก็ตกใจก็ใกล้นะเมื่อกี้ก็ใกล้นิดนึงก็จะตกใจแรงหน่อยนะครับแม่ซี นี่พี่หลงพี่เหลาก็ตกใจเหมือนกันก็ต้องผูกไว้นะครับเผื่อพี่หลงพี่เหลาหลุดวิ่งไป บ้านคนอื่นเดี๋ยวมาคนอื่นกัดนะครับเพราะว่าตกใจพี่หลงพี่เหลานะครับ ก็มีแม่ซีนั่งคอยอยู่ข้างๆนะครับ นี่นะครับนี่ก็เป็นจัดจัดไว้นะครับสำหรับงานเลี้ยงนะครับแม่แม่ครับสำหรับจับสลากของเรานะครับ หมดแล้วนะครับแม่ซีตอนนี้ก็หมดแล้วไปดูพี่เดือนกันนะครับ พี่เดือนก็จะอยู่ นอกๆตรงนี้นะครับไฟสว่างอยู่นะครับผม เดี๋ยวพาไปดูพี่เดือนนะครับ เขาก็กินเลี้ยงกันนะครับตอนนี้ก็เสียงเพลงเสียงอะไรก็ ไม่ดังมากนะครับไม่ถือว่าดังมากนะครับแม่แม่ซี เบล เอา เบ นี่ก็จะเป็นพี่เดือนนะครับ ก็ สบายมากครับพี่เดือนครับก็มีร้องบ้างนะครับตกใจผู้เหมือนกันเหมือนแม่แป้งนะครับ แต่ก็โอเคนะครับโอเคผ่านไปแล้วนะครับก็ มีเสียงพลุขึ้นเรื่อยๆนะครับตอนนี้ก็ประมาณ เที่ยงคืนสองสามนาทีประมาณนี้เที่ยงคืนห้าหกนาทีนะครับผม นี่นะครับเสียงพลุดูครับแสงพลุนะครับ มีขึ้นอีกเปล่าเนี่ย นะครับก็มีแสงพลุขึ้นเรื่อยๆนะครับ โอ้ยแต่ก็อยู่ไกลเรานะครับไกลเรา ก็เสียงไม่ดังมากนะครับ โอ้โหพี่เดือนก็มี พี่เดือนไม่ได้เชิงกลัวนะครับเชิงวิ่งใส่อย่างเดียวนะครับ ตกใจนะครับตกใจพี่ชายสุดหล่อของเรานะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับผมส่วนแม่ดาวเคียงเดือนก็ไม่เอาไม่เล่นพูนะครับถ้าจะเล่นก็เป็นไฟเย็นเป็นไรแทนนะครับแต่เขาไม่ได้เล่นนะครับแม่แม่สิครับ ก็ต้อง save น้องๆนะครับ save น้องเดือนนะครับ save พี่เดือน save แม่แป้งนะครับเพราะว่าแม่แป้งกลัวพลุอยู่แล้วนะครับเป็นทุนเดิมนะครับ ส่วนน้องเจ้าก็รู้สึกว่าจะนิ่งๆนะครับนิ่งนะครับ ไม่กลัวเท่าแม่แป้งกับพี่เดือนนะครับ สว่างไหมเนี่ยนี่นะครับพี่เดือนนะครับ ตอนนี้น่าจะหมดพลุแล้วนะครับหมดพลุเรียบร้อยนะครับผมนี่ก็เป็นบรรยากาศตอนกลางคืนนะครับบ้านดาวเคียงเดือนนะครับนี่ วันนี้ผมก็ได้นั่งเฝ้าอยู่ตรงนี้นะครับเฝ้าน้องๆนะครับ ก็ อีกสักพักอีกสักพักนะครับเสียงพลุหมดจริงๆแล้วเราก็จะ อ่ ปิดไฟให้แม่แป้งนอนครับ ตอนนี้ก็ยังมีเสียงพลุมาเรื่อยๆนะครับผม Happy New Year นะครับแม่แม่ เอฟ ซี ครับ ขอให้แม่แม่ เอฟ ซี สุขภาพร่างกายแข็งแรงในปีใหม่นี้นะครับ อยู่ อยู่กับบ้านดาวเคียงเดือนนะครับ ตลอดไปนานๆนะครับผม อยู่เป็นร่มโพล่มไทรให้บ้านดาวเคียงเดือนให้น้องดาวแม่แป้งน้องจันเจ้าพี่เดือนด้วยนะครับผม โอ้ยดูครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับแม่ๆครับ ให้ชมบรรยากาศนะครับ น้องจันเจ้ายังไม่นอนนะครับ ตั้งแต่ตอนเย็นแล้วนะครับ ตั้งแต่ตอนเช้าเออตั้งแต่ตอนกลางวันแล้วนะครับ ยังไม่นอนเลยนะครับผม ช่วงเย็นๆนะครับ ตั้งแต่ยังเย็น ก็ต้องรอแม่นอนนะครับ